สวัสดีค่ะ The Intelligence Podcast ในตอนนี้ขอนำเสนอเรื่องภาวะโลกเดือด สาเหตุที่ทำให้ภัยพิบัติทั่วโลกรุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ สถานการณ์โลกเดือดนี้นะคะ เราก็นำมาจากกรณีที่นายแอนโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติได้ประกาศเตือนให้ทุกประเทศเนี่ยเข้าใจพร้อมๆกันว่าสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันมีความรุนแรง ผันผวน และสามารถคาดการณ์ได้ยากมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประเทศต่างๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีมาตรการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งจะรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ได้ดีพอ เพราะว่าเมื่อเราดูจากเหตุการณ์ภัยพิบัติจำนวนหลายครั้งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเล็กๆ และประเทศขนาดใหญ่ ดูเหมือนว่าแต่ละประเทศต่างก็ไม่สามารถควบคุมหรือว่าบรรเทาผลกระทบจากเหตุภัยพิบัติต่างๆได้ดีพอค่ะ เราจะเห็นรายงานความเสียหายและก็ความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าที่เราเคยคาดการณ์กันไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้กำลังเป็นคำเตือนว่าวิธีคิด แนวทางรวมถึงวิธีการที่เราเคยใช้ในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ อาจจะไม่เพียงพอหรือว่าไม่สามารถใช้การได้แล้วนะคะ เพราะว่าโลกนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว จากการที่คุณกูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติเคยบอกไว้เมื่อตอนปลายเดือนกรกฎาคมปี 2566 ว่า ตอนนี้โลกของเราได้พ้นยุคสมัยโลกร้อนหรือว่า global warming ไปแล้วนะคะ และในตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคโลกเดือด หรือว่า global boiling นั่นเองค่ะ สำหรับคำอธิบายเรื่องโลกเดือดหรือว่า global boiling ของคุณกูเตเรสนะคะ เรามองว่าน่าจะมีที่มาที่ไปจากการที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติในช่วงครึ่งแรกของปี 2566 ส่วนมากเป็นปัญหาที่เกิดจากอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อนหรือว่า heat wave ที่โจมตียุโรปและอเมริกาอย่างรุนแรง จนต้องมีการประกาศเตือนภัยและประกาศปรับรูปแบบในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ นอกจากนี้เรายังได้เห็นรายงานเกี่ยวกับปัญหาไฟป่าที่ค่อนข้างรุนแรงทั้งในกรีซ อิตาลี อัลจีเรีย และแคนาดา นอกจากนั้นค่ะยังมีปัญหาแล้วก็การรายงานเกี่ยวกับภัยแล้งที่รุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่ ในขณะเดียวกันหลายแห่งเนี่ยต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดจากฝนตกมากเกินผิดปกติ ในพื้นที่เอเชียตะวันออกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะว่ากันว่าเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์เอลนิโญซึ่งเป็นผลจากสภาพอากาศโลกที่แปรปรวน ซึ่งเอลนิโญหรือที่มีความหมายว่าเด็กชายในภาษาสเปนนี่แหละ จะเป็นปัจจัยที่เร่งให้มนุษย์ได้เห็นถึงผลของการที่เราทำลายสิ่งแวดล้อมได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า character ของเอลนิโญนะคะจะทำให้เกิดความผันผวนและความผันแปรทางอากาศมากกว่าปกติ และก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ได้ออกมาเตือนว่าการกระทำของมนุษย์คือปัจจัยหลักที่ทำให้สภาพอากาศโลกแปรปรวนอย่างรวดเร็วค่ะ ทีนี้เมื่อมีทั้งปัจจัยหลักและปัจจัยเร่งมารวมกันในปี 2566 ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้เห็นและประสบกับภัยพิบัติที่มีความรุนแรงและเกินความคาดหมายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ ประเทศต่างๆได้เข้าใจแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของปัญหาโลกร้อนแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีใครออกมาปฏิเสธอีกแล้วว่าปัญหาโลกร้อนไม่มีอยู่จริง เพราะว่าปัญหาได้เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ และด้วยคุณงามความดีของสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงสื่อหลักต่างๆที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทำให้เราได้เห็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆทั่วโลก แบบชนิดที่เรียกว่า Real Time แล้วก็สมจริงเอามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษทางอากาศ ปัญหาคลื่นความร้อน ปัญหาไฟป่า ปัญหาภัยแล้ง และปัญหาน้ำท่วม สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ถูกเผยแพร่แล้วก็รวบรวมเอาไว้เป็นข้อมูลอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะใช้สำหรับศึกษาแนวโน้ม และใช้ในการเตรียมมาตรการรับมือวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แม้ว่าเรื่องการเตรียมพร้อมแล้วก็การรับมือกับภัยพิบัติต่างๆเนี่ยจะมีการดำเนินการมานานมากๆพอกับ การพูดถึงปัญหาโลกร้อน แต่ก็ดูเหมือนว่าในปัจจุบันการเตรียมความพร้อมและการพยายามที่จะควบคุมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเริ่มจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สะท้อนให้เห็นว่ามาตรการเดิมๆหรือวิธีคิดแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการสร้างขีดความสามารถในการอยู่รอด ในยุคโลกเดือดหรือว่า global boiling ได้อีกต่อไปค่ะ เหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้ประเด็นนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากๆ ก็คือเหตุไฟป่าที่เกาะมาวีของรัฐฮาวาย ซึ่งที่ผ่านมาได้เผชิญภัยพิบัติในรูปแบบของไฟป่า ซึ่งพัดโหมกระหน่ำทั้งบริเวณเมืองและป่าไปจำนวนมาก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ และมีพื้นที่บ้านเมืองรวมไปถึงพื้นที่ทางธรรมชาติเสียหายอย่างมากระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้รุนแรงนะคะ สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไฟป่าที่เกาะมาวี รัฐฮาวาย ส่วนหนึ่งก็มาจากสาเหตุทางธรรมชาติ เพราะว่าอากาศค่อนข้างแห้งแล้งจัด ประกอบกับได้รับอิทธิพลของพายุเฮอริเคนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นนอกชายฝั่ง แต่ว่ามีผลทำให้ทิศทางลมเนี่ยเข้าไปเพิ่มความรุนแรงของเปลวไฟ แล้วก็ทำให้ไฟป่ากลายเป็นไฟเมือง เผาทำลายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของชาวอเมริกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ภัยพิบัติครั้งนี้รุนแรงมากกว่าที่คาดการณ์ก็คือความผิดพลาดในการแจ้งเตือนภัยพิบัติ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือในช่วงที่เผชิญเหตุค่ะ ในตอนนี้นะคะมีชาวอเมริกันจำนวนมาก ตั้งคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการรับมือกับภัยพิบัติของรัฐฮาวาย เพราะว่ามีการรายงานว่าสัญญาณเตือนภัยไม่ทำงาน ทำให้ประชาชนไม่สามารถหนีออกจากพื้นที่ได้ทัน ขณะที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่อนข้างล่าช้า เรื่องนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เราได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกเดือดหรือว่าภาวะร้อนจัดแล้ว เรายังได้เห็นว่าการเตือนภัยแล้วก็การแจ้งเตือนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในขั้นตอนการจัดการเพื่อที่จะรับมือกับภัยพิบัติ หรือว่า disaster management ซึ่งหลักๆก็มีอยู่อย่างน้อย 4 ขั้นตอนนะคะ ตามทฤษฎีของหน่วยงานด้านการป้องกันภัยพิบัติของอเมริกา ก็คือการควบคุม การเตรียมการ การตอบสนอง แล้วก็การฟื้นฟูค่ะ นอกจากเรื่องนี้นะคะ หลายฝ่ายก็ยังได้จับตาดูทิศทางของรัฐบาลท้องถิ่น รวมทั้งรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกาที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย โดยมีการคาดการณ์กันค่ะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูพื้นที่ แล้วก็เยียวยาผู้คนที่ได้รับผลกระทบไปอีกระยะยาว รวมทั้งจะต้องพิจารณาถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทางอ้อมด้วย ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะที่เกิดจากไฟป่าครั้งนี้ ซึ่งอาจจะปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมของรัฐฮาวายเป็นระยะเวลานานค่ะ สำหรับเหตุการณ์ไฟป่าที่เกาะมาวีนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยนึกถึงคำเตือนของเลขาธิการสหประชาชาติเกี่ยวกับภาวะโลกเดือด รวมทั้งการที่เน้นย้ำให้ประเทศต่างๆ และทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ไม่ต้องรอเกี่ยงกันหรือว่าผลักดันให้ใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ แต่ควรจะเป็นการร่วมกันดำเนินการคนละนิดคนละหน่อย เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกเดือดค่ะ สำหรับคำเตือนของเลขาธิการสหประชาชาติที่ได้เผยแพร่ไปเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เมื่อมองในมุมมองของด้านการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์แล้ว ในการเตือนครั้งนี้อาจจะเป็นการใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องตามวาระโอกาสค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติทั่วโลกที่ค่อนข้างรุนแรงและบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา ทำให้สหประชาชาติถือว่ามีข้อมูลที่หนักแน่นมากพอที่จะโน้มน้าวให้ผู้แทนประเทศต่างๆ ที่กำลังจะไปเข้าร่วมการประชุม COP28 ที่เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคมปี 2566 ได้เห็นถึงความสำคัญในการปฏิบัติตามแผนการลดโลกร้อนทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยคาร์บอน ลดอุปสรรคด้านการเงินเพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาโลกร้อน การให้ความสำคัญกับความมั่นคงมนุษย์ และการให้ทุกฝ่ายได้เข้าไปมีส่วนร่วมในแผนการแก้ไขปัญหาสภาพอากาศโลกนะคะ เมื่อมนุษยชาติก้าวพ้นโลกร้อนและกำลังก้าวเข้าสู่ยุคโลกเดือดกันแล้ว การยอมรับว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังเกิดขึ้น คงเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้ไม่ยาก แต่ว่าจะดีกว่าไหมล่ะคะว่าหากเรายอมรับแล้ว และสามารถเข้าร่วมไปเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการแก้ไขปัญหา หรือชะลอปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกนี้ได้ เพราะว่าในเมื่อมันยังไม่มีโลกใบอื่นๆให้เราหนีไปอยู่ได้ หากเปรียบเทียบเอาง่ายๆ เหมือนว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและยอมลงทุนกับเรื่องสุขภาพได้มากขึ้น จนสร้างเป็นกระแสรักสุขภาพหรือว่า health conscious ไปแล้วทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราย่อมที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมได้ เพื่อที่จะชะลอจุดเดือดของภูมิอากาศโลกด้วยกันนะคะ โดยเราสามารถทำได้จากการหาความรู้และการปรับพฤติกรรม แม้ว่าอาจจะเป็นการปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ แต่เราสนับสนุนการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะสามารถส่งผลเปลี่ยนแปลง และสร้างแรงขับเคลื่อนในการชะลอภาวะโลกเดือดได้ในอนาคตต่อไปค่ะ สำหรับ The Intelligence Podcast ในตอนนี้ อยากจะขอฝากประเด็นเรื่องความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมกันตระหนักแล้วก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ